ค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน Paper International สาขาบางแสนนะคะ ไปดูกันว่าวันนี้เราจะทานอะไรกันนะคะเพื่อนๆ มาจานแรกเลยนะคะ ก็เป็นเซตซาชิมิเซตใหญ่ไปเลยนะคะ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลากหลายมากๆเลยนะคะ สามารถทานกันได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ ต่อมาก็เป็นหอยนะคะ แมลงภู่ก็จัดใส่จานพร้อมกับน้ำแข็งมาแบบนี้เลย และต่อมาก็เป็นกุ้งแช่น้ำซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอน และปลาแซลมอนย่างก็มีสำหรับใครที่ไม่กินดิบนะคะเพื่อนๆ ส่วนจานนี้ก็เป็นสลัดแซลมอนนะคะ น่าทานกันไหมเอ่ย ชิ้นนี้ก็เป็นแซลมอนย่างนะคะ ก็ชิ้นเต็มคำแบบนี้เลยจ้า กุ้งแช่ซีอิ๊วญี่ปุ่นก็มาตัวอ้วนๆ เต่งๆ แบบนี้เลยกินกับกระเทียมกับพริกดีงาม มาดูชุดซาชิมินะคะ ก็มีอะไรบ้าง มีทั้งปลาทูแซลมอน อ่า ปลาทูน่านะคะ มีกุ้ง มีปลาอะไร ปลาทะเลนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ปลาอะไรไม่รู้นะคะ ขอกินไปก่อนนะคะ สักชิ้นหนึ่ง คำโตๆนะคะ จิ้มน้ำจุ่ม จุ่มน้ำจิ้มกันไปเลยนะคะ จะกินตรงไหนดี อ่า อันนี้ก่อนนะคะ จัดไปซาชิมิ เด็ดๆ เผ็ดๆ ต่อด้วยชิ้นนี้เลยนะคะ อย่างไวเข้าไปงับเลยนะคะ เอาซาชิมิเช่นเดิมนะคะ แซ่บนะคะเพื่อนๆ ต่อมานี่เลย ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรเหมือนกัน ใครบอก ไม่รู้โอทาโร่หรือปลาทูน่า คือกินมั่วตัวไปหมดเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครมีความรู้เรื่องปลาดิบนะคะ ก็พิมพ์บอกหนิงด้วยนะคะ อันนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างนะคะ และต่อมาคุ้นเคยกันดีมากเลย นี่คือปลาแซลมอนนะคะ แบบสดๆ ลงตรงนี้ดีกว่านะคะ อ่ะ ลองเข้าไป จัดเข้าหมับเข้าให้นะคะ ชิ้นโตๆยาวๆไปเลยจ้า หรือใครจะสายหอยนะคะ ก็สั่งทีละตัวก็ได้ เขาก็จะมาเป็นชามแบบนี้ให้นะคะ ถ้าหากว่าสั่งหลายตัวก็จะวางมาชามใหญ่ๆ หลายๆตัว ก็กินอย่างละนิด จะได้กินหลายๆอย่างเนาะ ใครที่ไม่ถนัดสายดิบๆนะคะ ก็มีวากิวสุกแบบนี้นะคะ ชิ้นโตเบ้อเร่อมาก แล้วข้างในก็มีข้าวก้อนกระจิ้วลิ้วนะคะ เพื่อนๆลองมาทานกันเต็มคำแน่นอน ขอโชว์เลยว่าชิ้นมันใหญ่มากๆ ท้าชนกันไปเลยนะคะ ใครชอบแบบนี้จัดไป และเราก็กลับมาที่ปลาทูน่านะคะ มาเป็นแบบนี้เลย นี่ชิ้นโตเต็มคำแน่นอน สะใจมากเลยนะคะ และต่อมาก็เป็นสายกุ้งเผานะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ สั่งได้ไม่อั้น ใครอยากกินตัวไหนกี่ตัวจัดไปเลยนะคะ อยู่ในบุฟเฟ่หมดแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่เอามาซูมๆให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เพื่อนๆ จัดไปจ้า เอาสักตัวดีสิบตัว และนี่ก็คือสาหร่ายกับแซลมอนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ มันเข้ากันดีมากๆเลย ถ้าใครอยากกินแบบนี้ก็จัดได้เลย ส่วนใครสายเส้นก็มีสปาเกตตี้นะคะ มาแบบพอทานหนึ่งคนก็ได้ กินสองคนก็ได้ จัดมาแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยนะคะ ก็สนุกไปอีกแบบในการกินเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็แบบบุฟเฟ่ต์เนาะ เป็นเสน่ห์ของเขา และนี่ก็เป็นต้มยำกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีหมึกด้วย น่าจะเป็นต้มยำทะเลนะคะ เพื่อนๆ มาชามแบบนี้สดร้อนๆ อร่อยนัวแน่นอนจ้า และต่อมานะคะ ก็ใครที่ไม่กินดิบก็มีนี่กุ้งแบบสุกๆนะคะ ราดซอสมะขาม มีซอสหลายแบบมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาเลือกทานกัน อันนี้ก็เป็นซอสมะนาวหรือซอสเลมอนที่คนจะเรียกกันนะคะ ใครที่กินแบบอะไรเลี่ยนๆไปแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะได้กินปลาร้าส้มตำก็มีนะคะ มีส้มตำ อันนี้ก็กุ้งสดนะคะ มาแบบแซ่บๆนัวๆเมนูแซ่บๆก็มีนะคะ เพื่อนๆ อาหารไทยก็เยอะแยะเลย ก็ถ่ายไปแล้วรอบนึงนะคะ มานี่เราจะซวยให้ดูนะคะ มาแบบนิดๆหน่อยๆ ทิ้งไว้นานนิดนึงนะคะ ก็ออกจะ อ่า แบบนี้นิดนึงนะคะ ถ้าหากว่ามาแล้วทานเลย ก็จะจุยซี่มากๆเลยนะคะ ติดใจวากิวนะคะ เอาอีกสักคำนะคะ จุกๆ แผ่นโตๆ ใหญ่ๆ เต็มคำแบบนี้กันไปเลยจ้า และนี่เราก็มากินเส้นอีกแล้วนะคะ สปาเกตตี้โรยด้วยแฮมทอดกรอบนะคะ เพื่อนๆ มาแบบนี้กันไปเลยนะคะ ใครที่สายเส้นก็มีให้หลากหลายนะคะ และต่อมาก็มีหอยที่แบบใส่ชีสมาแบบนี้สุดยอดนะคะ และต่อมานี่คืออาหารที่เราก็กินทยอยกินไปเรื่อยๆนะคะ มีทั้งหมึก กระเทียมกุ้งกระเทียมหลากหลายมากๆเลย ถ้าหากว่าใครชอบแบบนี้มาทานกันได้นะคะ สเต็กปลาแซลมอนก็มีนะคะ ตกแต่งจานได้แบบน่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูเขาใส่นู่นนี่นั่นกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเขาก็ดีไซน์ออกมาหน้าตาน่าทานมากฮารูฮารามากนะ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆ และจานนี้ก็เป็น หมูนะคะ ก็มาแบบจานแบบไฮโซมากเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี่อยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นเซตราคานะคะ เจ็ดเก้าเก้า นะคะ ถ้ารวมบริการทุกอย่างแวตเวิร์ดนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็มีพวกของหวาน เครื่องดื่มรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นรายการของหวานเขาบางส่วนที่เรากินนะคะ เพราะว่ากินไม่ไหวแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย